หลังนี่ติดปลาพี่น้องเนี่ย ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ ปลาคอครับผม ติดปลาครับพี่น้องติดปลาครับผม โอ้พี่น้อง พี่น้องโอ้ ติดต่อเนื่องกันเลยครับพี่น้อง เยี่ยงหลังเลยครับโอ้ยแจ๋วดีครับผม โอ้โหปลาคอครับผม ใส่งามเลยครับ หลังนี้ติดปลาไหลครับพี่น้องโอ้โหมาแล้วครับผมแต้มซีปลาไหลครับผมอืม ติดป่าพี่น้องย่างกลับมาติดป่าแล้วครับผม ปลาดุกครับพี่น้อง นี่ ไม่ได้ติดปากพี่น้องมันติดอยู่ข้างพี่ <laughs> พี่น่ะ สวัสดีครับพี่น้อง ก็พอกับบ่าวมนได้ทั้งช่องบ่าวแวง channel เนาะก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาหาอยู่หากินอยู่ทงไร่ทงนาเก่านะครับผม มื้อนี้บ่าวมนก็มาหา ใส่เบ็ดป่านะครับ มีทั้งเบ็ดยาวเบ็ดสั้นครับผม เบ็ดสองใส่ครับผม รวมๆกับประมาณหกสิบหลังครับ มื้อนี้แง่ก็สิเป็นนี่ครับผม ใส่เดือนเนาะพี่น้อง สำหรับ หมายมื้อนี้ก็สิ บ่แม่นหมายเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวมนก็มาใส่อยู่หน้าอยู่ของ ปกติก็สิ ไปใส่ อยู่ทางหน้านาเนาะ มื้อนี้ก็สิ มาทางหน้าเจ้าของมื้อนี้พี่น้อง ใส่ก็สิ ยามจัก รอบสองรอบนะครับพี่น้อง จังใดก็ รอติดตามนะครับผม บ่าวมนก็สิ ขอตัวไปใส่มันแล้วกันได้พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ในเวลา ยามเบ็ดแล้วนะครับผม ก็ใส่แล้วประมาณทุ่มหนึ่งอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้ว ก็ได้เวลายำแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับว่า ยำรอบแรกนี่ สิได้ปลาบ่ กับมองหน้าบ่าวม่นก็บ่ทันมีใครมาใส่เคียเนาะพี่น้อง ถ้า หลังได้ติดบ่าวม่นจังสิ ทายพี่น้องนะครับผม เราก็ไปลุ้นกันนะครับผม หลังนี้ติดปลาครับพี่น้อง ติดปลาครับผม ลุ้นกันครับว่าเป็นปลายัง เรียบร้อยครับผมหลุดครับผม <laughs> แม่งเอ้ย หลุดเสยครับพี่น้อง ตายตายตาย ติดปากคอครับผม จังหวะสิยกขึ้นครับ หลุดเสย โอ้ เสียดายครับเต็มแรก ตายตาย ลุ้นกันต่อแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสวยตั้งแต่หลังแรกเลยครับผม ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ ปลาคอครับผม นี่ครับผมนี่ แต้มแรกอย่างเป็นทางการพี่น้อง ปลาคอครับผม มาแล้วครับแต้มแรก แก้วเลยพี่น้อง กินคนเลือกเลยพี่น้องเอ้ย รุ่นแต้มสองพี่น้อง มาแล้วครับผมแต้มแรก ติดปากครับพี่น้องติดปากครับผม โอ้พี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ โอ้โห นี่ครับพี่น้องโอ้โห ตัวเป็นไงครับผมเออ โอ้ย บักแก่แล้วครับผม โอ้โห นี่ครับเกยแก้วเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องโอ้โห ติดต่อเนื่องกันเลยครับพี่น้อง แบบ เลี้ยงหลังเลยครับโอ้ยแก้วดีครับผม เอ้ยปลาคอครับผมใส่งามอยู่ครับ ปลาคอครับผมพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับผม อาจจะน้อยก็ตัวเมื่อกี้อยู่แต่ว่าก็โอเคครับผมโอ้ยแจ๋วเลยครับผม อืมคุ้มครับผมคุ้ม ไปลุ้นกันต่อแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ติดปลาไหลครับพี่น้องโอ้โหมาแล้วครับผมแต้มซีปลาไหลครับผมอืม เตรียมสีครับผม ปลาไหลน้อยครับผม บามุ่นว่ากินนะครับปลาไหลแต่ว่าให้จับจับอยู่ นี่ครับแต้มซีปลาไหลครับโอ้ยหมานตลอดยาวเลยครับผม สีเตรียมแล้วพี่น้องสีเตรียมแล้วโอ้ยหมานตลบแล้วครับผม เป็นรุ่นกันต่อเลยครับพี่น้อง ครับ ก็ ยามเบ็ดรอบแรกแล้วนะพี่น้องนะ รอบแรกนี่ก็ได้มา สี่หาแต้มพี่น้อง มีปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็ปลา คออีก สองสามตัวเนาะแต่ลงกันเป็นมันเป็นสี่ตัวอยู่แล้ว พอตัวหน่อยบ้าม่อนก็ บริทายพี่น้องมึงเนาะครับผม แต่ว่าปลาคอโอ้ยตัวบักไงพี่น้องโอ้ แจ๋วเลยครับผม เราเปลี่ยนเลยครับผมเนี่ย หมาเนี่ยครับผม นี่ก็ จะมาถ่ารุ่นรอบสองเลยพี่น้อง โคตรเสื้อไผ่พี่น้องโคตรเสื้อไผ่โอ้ยยางกลับพี่น้อง หลังติดปลาคอไงพี่น้องปลาไหลมากินอีกเสือครับผมโอ้ยหมานครับผมหมานหมานหมาน โอ้เป็นรุ่นกันเลยครับผมปลาไหลตัวใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้ครับผม โอ้ย โอ้ย โอ้ยหลุดครับพี่น้องโอ้ตาย ตัวไงพี่น้องพันปลาไหล เฮ้ยพี่น้อง บ่ได้หลุดครับผม โยมเบ็ดขาด ไปเลยครับผม เบ็ดขาดไปเลยครับผม นี่ โอ้ย เสียดายครับพี่น้องโอ้ แม่งเอ้ย ตายตายตาย สันได้เต็มที่หาปลาไหลตัวแง่ผม โอ้เสียดายแห้งครับพี่น้อง ติดป่าพี่น้องย่างกลับมาติดป่าแล้วครับผมแต้มที่หาครับผม ไปลุ้นกันครับเป็นป่ายังครับผม ปลาดุกครับพี่น้อง นี่ ไม่ได้ติดปากพี่น้องมันมาติดอยู่ข้างพี่ <laughs> พี่น่ะ แล่นต่ำว่ะพี่น้องโอ้ เตรียมหาครับผมโอ้เดี๋ยวว่าแก้วแก้วเลยครับผม ฟุกเลยครับผมย่างกลับไปซื้อก็ได้ปลาครับผม โอ้กินไว้เลยครับ ไม่ค่อยได้มาใส่เลยบางครั้งนี่ โอ้แต่ว่าเสียดายปลาไหลพี่น้องโตบักไงครับผม เฮ้ย เป็นเรื่องกันต่อผมเพื่อเพื่อฟุกติดครับผม ติดปลาคออีกแล้วพี่น้องเอ้ยติดปลาคออีกแล้วครับผม โอ้โหจ้างหมันครับผม โอ้ยพี่น้อง เอ้ย ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยอีกแล้วครับผมสู เดี๋ยวเดี๋ยว แก้วผมแก้ว ขอใส่งามครับผม ว่าครับผม โอ้รอบแรก ได้ประมาณหาหกตัวพี่น้อง ได้ปลาคอใหญ่รอบเมื่อกี้ก็ได้ปลาคอใส่งามอยู่ครับผม โอ้ ครับ ต้องพยายาม รอบแรกเสร็จเป็นทางการพี่น้อง หลังจากยามไป เสร็จเรียบร้อยได้ปลาประมาณ สี่ตัวเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ได้ย่างกลับทางเก่าครับพี่น้อง ย่างกลับทางเก่าเพราะมันกลับได้ทางเดียวนะ ก็ได้ ปลาคอ ใส่งามตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาดุกหน้าอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็เลยมาเพิ่มไปเป็นหกหกตัว พยายามรอบสองครับผม นี่ครับ ผลงานรอบแรกพี่น้อง ประมาณโลนึงแหละ ดิปลาคอใหญ่โบซ้ำแขนตัวนึงแล้วก็ ใส่น้อยลงมาอีกประมาณสองตัวครับผม เกือบโลครับผม รอบแรกกับหมาแล้วพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเวลา ยามเบ็ดอีกรอบนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวยามอีกรอบเดียวครับผม เดี๋ยวก็ ไปลุ้นกันครับผม ว่าสิหมานซ้ำรอบแรกวะ หรืออาจจะหมานกว่ารอบแรก หลังติดปลาไหลรอบแรกครับผมติดปลาคอครับพี่น้อง เป็นรุ่นไส้ครับพี่น้อง เว้ยนี่ครับพี่ นึกว่าสิตัวนี้ไหมครับโอ้ เบ็ดจนหมบ ยามจนสิเบิด เบ็ดแล้วครับผมเพิ่งได้ตัวเดียว รอบสองนี่ครับพี่น้อง แต้มสองมาแล้วพี่น้องแต้มสองมาแล้วครับผม แต่ว่าเป็นปลาคอน้อยครับผม เรียบร้อยครับ <laughs> หลุดโอ้ ตาย รอบสองโมหมันนะ ครับ ก็รอบสองก็ยามเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ปลาข้อน้อยมาตัวเดียวครับผม รอบสองนี่บ่หมานก็ยังรอบแรกเลยครับผม จึงได้ก็ มารอติดตาม ช่วงเช้าด้วยพี่น้อง เพราะว่าบาม่อนสิยามแค่สองรอบครับผม รอลุ้นรอบเช้าครับผม ก็ สวัสดีพี่ๆน้อง ในช่วงเช้านะครับผม บ่ม่วนก็สิไปหากู้เบ็ดครับผมเราก็ไปลุ้นกันว่าเช้านี้มันสิมัน มันสิเป็นแบบ รอบสองหรือสิเป็นแบบรอบแรกเราก็ไปลุ้นกันเลยครับผม มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกของเช้านี้ครับผมโอ้ยางจนสิเบิดเบ็ดพี่น้อง มันไปลุ้นกันครับว่าเป็นปลาหยังครับผม นี่ครับผม ปลาค่อน้อยครับผม <laughs> จนเบ็ดหมูบโอ้นึกว่าสิตัวนี้ เอาเบิดครับผมมาแต่เม่นปลา ไปรุ่นกันต่อครับผม ครับผมพี่น้อง ก็กู้เบ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวนะครับพี่น้อง รอบเช้านี่ประมาณเลยครับผม ห้อยปลาไหลติดนี่ สี่หาหลังเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เลย เบ็ดขาด เบ็ดงอ แล้วก็ หักเครื่องยวงก็มีครับผมพี่น้อง จึงได้บ่าวมนก็ขอฝากให้พี่ๆน้องๆนะครับผม กดติดตามช่องให้น้ำนะครับ ฝาก ให้ทุกท่านติดตาม มึง การหาอยู่หากิน ของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิบ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้อง ก็คงสิขอลาพี่น้องไปแค่นี้ครับผมก็สวัสดีครับผม